น่าจะลาบปูเด้อนี่เด้อ พอไว้แล้วสุกเรียบร้อยแล้ว น่าจะลาบปูให้กินข้าวแลง พริกผงลง แล้วขอข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วลง หอมกระเทียมลงไป ใส่เบิดเลย เด้อบัดนี้เด้อใส่ผงนัวก่อน ใส่ผงนัวลงไปก่อน ใส่น้ำปลาสักนิดก่อน ยายใส่คุณเด้อบัดนี้เด้อมันเข้ากัน เฮ้ย มันอยากแล้วน้อยหนึ่งตัวนี้ ยายตุ่มบ่แข็งปานใด เอาคำเขาตุยเอา ขอใส่บักนาวจักนิดเนี่ย มะนาวนิดนิด เฮ้ยหอมห่วยๆใช่ไหมเนี่ย มันจะแซ่บแท้ คนเข้ากันดีๆก่อน ขอขอขวดอีกหน่อยเนี่ยมันบ่พอปานใดวะ พริกพอก่อนพริกแกงเผ็ด เฮ้ยปรุงมันอย่างดี ขอชิมหน่อยเด้อ ขอชิมหน่อย อืมสุดยอดสุดยอด มาเด้อมากินข้าวนำกันเนี่ย เอฟ ซีเอ้ยบัดนี้